Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
ก็ต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อัดเพิ่มอีก สาม คู่ให้คนดูนั่งไม่ติดเก้าอี้ ฉลอง ONE กลับมาจัดใหญ่ที่กรุงเทพ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ เตรียมรับแรงกระแทกระลอกใหม่เมื่อ ONE แง้มโปรแกรมประกบ สาม คู่เดือด ฉลองใหญ่ในโอกาสที่หวนกลับมาจัดการแข่งขันที่ประเทศไทยอีกครั้งในศึก ONE Fight Night หก ถ่ายทอดสดจาก Impact Arena เมืองทองธานี ในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหก คู่แรกเป็นการประกบคู่แค้นมหากาพย์ภาค สอง ระหว่างแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ อิเรียส เอนนาฮาชิ และผู้ท้าชิงอันดับสองของ ranking ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ที่ใจจดใจจ่อรอการล้างตามาครั้งแล้วครั้งเล่า จนในที่สุดทั้งคู่จะได้ชำระแค้นให้หายคาใจกันสักที หลังจากที่ทั้งคู่เคยชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทกันมาแล้วหนึ่งครั้ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ โดยอิเรียสเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ป้องกันตำแหน่งสำเร็จท่ามกลางการค้านสายตาของแฟนๆจำนวนมาก จนบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงต้องออกมาประกาศให้มีการรีแมตช์ทันที อย่างไรก็ตามจนแล้วจนรอดการรีแมตช์ระหว่างทั้งคู่ยังไม่เกิดขึ้นเนื่องจากสถานการณ์โควิดล่วงเลยมาเกือบสองปี และในที่สุด ONE ก็สามารถทำให้รีแมตช์ในฝันเกิดขึ้นเป็นจริงจนได้ คู่ต่อมาเป็นการเปิดสองสุดยอดมวยสายบู๊สู้ยอมตาย การันตีความมันหยดติ๋งระหว่างเรียมแฮร์ริสันนักมวยจอมซ่าจากแดนผู้ดี และแฝดอโยธยาพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิม มวยพันบู๊หัวใจใหญ่กว่าตับในศึกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ เรียมแฮร์ริสันอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์น้องโอไก่ย่างห้าดาว ได้โอกาสกลับมาโชว์ความแสบซ่าอีกครั้ง โดยถูกประกบคู่กับพงศิริตัวแทนค่ายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ที่อาสามาท้าทายฝีมือนักมวยไทยแถวหน้าแห่งยุโรปที่เคยเอาชนะน็อกแบบช็อกโลกเพื่อนร่วมค่ายอย่างเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา คู่สุดท้ายเป็นศึกล้างตาของบาร์บี้เอทาเรนาวานดาลิวานักมวยสาวหน้าสวยจากเบลารุส ที่ขอพิสูจน์ฝีมือให้รู้ดำรู้แดงกับสาวน้อยมวยไทยแอนนาซูเปอร์เกิร์ลในศึกมวยไทยรุ่นสตรอเวทหญิง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ หลังจากที่เคยแพ้คะแนนไปแบบดราม่าค้านสายตาคนดูอย่างมาก เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา โดยจะเป็นการเวียนมาเจอกันเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งปีพอดิบพอดีในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหก หกหก นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความมันชั้นพรีเมียม สามารถติดตามโปรแกรมการแข่งขันเต็มของศึก ONE Fight Night หก ได้ที่นี่ และโซเชียลมีเดียของ ONE ทุกช่องทาง โดยสามารถจองบัตรเข้าชมที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันนี้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รีบจองก่อนได้ที่นั่งชัดถนัดตา อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ